สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาสักรู่ชุกคนเด้อมื่อนา้กาจิมาซ่อนวิธีเฮ็ดสลัดรวมหรือว่าสลัดมิก,กเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวิธีเฮ็ดสลัดกะบอยากเด้อก่อนอื่นเหมือนต้องเอาสลัดไปล้างหลังจากล้างสลัดแล้วก็เอามาปั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องปั่นเอาน้ําออกเพื่อว่าเวลาเขาปรุงรสชาติอ่ะน,นะรสชาติมันจะแซ่บมันจะบ่มีน้ํามันจะรู้สึกว่ากินแล้วมันจะแซ่บเนะาะรสชาติมันจะดีขึ้นว่าเซนสาารเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากท well, right ี่เ่าล้างสลัดเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาแครอทมาปอกหลังจากที่เ่าปอกแครอทแล้วเขาก็หั่นเป็นชิ้นๆค่อยๆหั่นนี่เนาะแต่กระจามใจเด้อพ่อแม่พี่น้องตามใจว่าผู้รดมักหั่นแบบใดเนาะมักหั่นยาวหั่นสั้นก็แล้วแต่เด้อหลังจากที่เ่าาหั่นแครอทแล้วแล้วเขาก็เอาแครอทไปล้างเนาะล้างแล้วก็มาต้มรวมกันกับพาสต้าเด้อพาสต้ากับกับแครอทก็ต้มประมาณ15นาทีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไข่คือกันเด้อไข่กันต้มประมาณ15นาทีเนาะก็ตั้งเวลาเอาเนาะไข่นี้เขาจะต้มแยกเพราะว่าเปลือกไข่มันค่อนข้างที่แบบว่าเปืือนเนาะมันพอสะอาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เขาต้มพาสต้ากับแครอทแล้วแล้วเขาก็ามาเสดดน้ำเนะา,เา,าเนะพ่อแม่พี่น้องเขาจะตักมาแล้วก็มาเสดดน้ำเด้อห้ามเอาไปล้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าหากไปล้างอะนะรสชาติมันจะเป็นแบบว่ารสชาติมันจะเป็นแบบว่า บ่แซบเนาะพ่อแม่พี่น้องมันรสชาติจืดเพราะว่าก่อนที่ว่าเขาจะเฮ็ดนะเขากล้างเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เขาจัดจานแล้วเนาะเขาก็จะมาปรุงรสเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อวิธีปรุงรสนี่กับบ่ยากเนาะกะง่ายๆใส่เกลือใส่น้ำม้มแล้วก็ใส่น้ำมันงาแต่ถ้าหากว่าผู้ใดเหอนผู้ใดบ่มีน้ำมันงาใส่น้ำมันแบบใดก็ไดดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาตามที่แบบว่า เงือนผู้ใดสะดวกแบบใดมีแบบใดก็กระามากมาประยุกมาใส่ดํำกันไดเนาะบ่ะต้องจำเป็นว่าต้องเป็นน้ำมันงาตาม่อยก็ได้เดอ้อเนาะอันนี้ก็ใส่น้ำส้มลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันน้ำมันกับน้ำส้มนี่กะเอาเดอ้อบ่ต้องใส่ลายเกลือ,อคือกันเนาะกะใส่ธรรมดาเพราะว่าใส่ลายมันจะเค็มถ้าหากว่าสลัดนี่นะไปทางเค็มจะบ่บซ่บเนาะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูสั่นเนาะเนื้อหมูลายว่าเน้นสันเนาะ ติดมันพ่อแม่พี่น้องกะจะทอดละกาทอดกินกับอันพริกหวานเนาะวิธีทอดหมูนี่กะบบยากเนาะตั้งกระทะละกาไฟฮอนๆกะเอาลงเลยแลกะกาหอยด้วยเกลือกับพริกไทยลวกาเป็นพริกหวานนี่พริกหวานนี่ก็คือกันเนาะตั้งกระทะและกาใส่น้ํามันฮอนๆแล้วก็เอาลงไปหลังจากสุกแล้วก,ตก็ตักใส่จานตักใส่จานก็หอยด้วยเกลือแค่นั้นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาจะบบใส่เกลือน้ำมอเด้อแต่ว่ากะแล้วแต่ แต่ว่าสูตรคนทางนี้ค้ะเจ้าจะตักขึ้นมาแล้วเอาเกลือหอยทีหลังเนาะพริกหวานนี่เนาะลืมเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าคนว่าจะซีมแล้วลืมอันนึงลืมใส่น้ําลืมใส่ปาทูน่าเนาะพ่อแม่พี่น้องปาทูน่านี่ก็ค่อยซื้อมานี่ก็จะเป็นแก้วใหญ่เนาะแก้วใหญ่ก็จะเป็นก้อนแบบนี้จะเป็นซ้นแบบนีเดอร์แต่ถ้าหากว่าผู้ใดเหอนผู้ใดนะน่ะมีแบบว่าปาทูน่าแบบกระปุกน้อยๆนะที่แบบว่าม,มันเป็นเส้นน้อยๆเป็นต้นน้อยๆนะ กะใส่ไดเด้อพ่อแม่พี่น้องใส่ได้แบบไดใส่ได้หมดเอาตามที่สะดวกเอาตามที่มีเนาะบ่ต้องเให้ตามคอยก็ไดเด้อแต่ถ้าคอยมีกระปุกแบบน้อยคอยก็ใส่กระปุกแบบน้อยคือกันเนาะแต่ว่าอันนี้คอยซื้อแบบกระปุกใหญ่มาี่นะคอยก็ต้องตัดจ้องจีกออกให้มันเป็นชิ้นน้อยต่อน้อยเนาะแล้วก็อีกอันนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะในการเท็ดสลัดขอเน้นขอย้ำเด้อว่าการเท็ดสลัด หลังจากที่ล้างสลัดแล้วต้องเอามาปั่นเอาน้ำออกให้ดีๆให้สะเด็ดน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเขาปรุงรสชาติอ่ะนะเวลาเขาคนอ่ะนะเขาตักขึ้นมากินอ่ะนะมันจะเป็นน้ำน้อยมันจะบลแซบเนาะสังเกตได้เลยว่าสลัดค่อยบอ่คอๆมีน้ำแต่ที่เห็นนี้ส่วนใหญ่แม่นมาน้ามาจากน้ำสุมกับน้ำมันเนอะเวลาเขากินนะ่ะนะมันจะได้รสชาติเนาะแต่ถ้ามีน้ำนี่รสชาติจะเปลี่ยนเป็นจืดๆไปเลยบลอแอบว่าเส้นสาเนาะอันนี้จะเสียมให้บึ้งเนอะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารหลักที่แปลว่าครอบครัวค่อยมากกินเนาะบอกได้เลยว่าแซ่บเนาะไปแล้วเดิมมนีน้ำบ๊ายๆเจอกันในคลิปหน้า